สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดานิเซียมัทุโชติรหัส 020 ค่ะ
ดิฉันนางสาวไซตงคาเรงรหัส 016 ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาสาธิตการทำอาหารแบบง่ายๆ คืออาหารแซนด์วิชนั่นเองค่ะ แซนด์วิชเป็นอาหารที่ทำง่าย สะดวกในเวลาที่เร่งรีบไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเรียน ใช้เวลาไม่นานในการทำนะคะ แล้วก็เรามาดูอุปกรณ์
อย่างแรกนะคะโรตีแผ่น แล้วก็ไก่หยอง แล้วก็น้ำสลัดค่ะ ถุงเอาไว้ ห่อแซนด์วิชนะคะ แล้วก็ไม้พายค่ะ ค่ะสุดท้ายก็คือมีดนะคะ เราเอาไว้ใช้ตัดโรตีค่ะ
มาดูขั้นตอนการทำแซนด์วิชกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอาน้ำสลัดมาทากับขนมปัง แล้วก็เอาขนมปังทับ2ชิ้น แล้วก็เอาน้ำสลัดทา แล้วก็เอาขนมปัง2ชิ้นทับ อีกรอบ แล้วก็เอาน้ำสลัดทาค่ะ แล้วก็เอาขนมปังทับ แล้วก็เอามีดนะคะ มาตัดขนมปังให้เป็นสามเหลี่ยม ตัดตรงกลางให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอามาห่อกับ เอาขนมปังที่เราทากับน้ำสลัดเมื่อกี้นะคะ มาวางไว้ที่พลาสติก แล้วก็เอาน้ำสลัดนะคะ มาใส่อีกรอบนึงค่ะ หนาๆนะคะ แล้วก็เอาไก่หยอง มาใส่ตรงกลางค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอามาห่อนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการห่อแซนด์วิชกันเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีการห่อแซนด์วิชนะคะ เอาสกอตเทปติดค่ะ จัดให้สวยงาม เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้